ใครชนะคะ
คุณแปรจ้ะ
มาจ้ายายแปร
ยิงเขียวว่าไก่ข่อยข้างแน่เว้ย
อย่าข้ามเลนนะ
ศูนย์ค่ะ
ศูนย์นะคะ โบเบ ยายเลี่ยนจ้ะ
ศูนย์
ศูนย์เหมือนกัน
ย่านข่อยได้เลื่อน
ไปนำกันออดหลอด
สี่
สี่ค่ะ สี่ค่ะ
สี่กะสี่ สี่ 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 สี่
สอง สาม
สี่
โอเค
โว้
แป๊บ แป๊บ
แป๊บ ตะละลำแต้ม แต้ม
สองค่ะ หนึ่ง สอง
เลี่ยนได้ <laughs> ข่อยนอนบ่หลับกับนำเจ้านี่แหละเด่น
โว้
โอ้
สี่อีกแล้วค่ะ
มา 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ตั้ม ตั้มใส่เหลี่ยมนะแม่ โอ้
โอ้
สามค่ะ สามจ้ะ
หนึ่ง สอง สามเด้อค่ะ
ค่ะ
ตึงตึง หนึ่ง
หนึ่งค่ะ
หนึ่งจ้า
ตั้มตั้ม
สองจ้า
หนึ่ง สองค่ะ
เดี๋ยวง่ายมันออกมันเนาะ
ตึงตึง
โอ้
ศูนย์
โบเบะ ยายเลี่ยน
ไม่ได้กินหรอก ข่อยเลี่ยน โอ้
สอง
ค่ะ ยายเลี่ยนได้สองนะ
หนึ่ง สองจ้า
จ้า
ฝนมามากก็ย้อนอันนี้แหละเด้อ โอ้ย มาหมานศูนย์ทะเลียนข่อย เอาดูคันเก่งศูนย์
โอ้โห ศูนย์อีกแล้ว ได้ศูนย์อีกแล้ว ย่านแต่เจ้าได้ลื่น
มาลูกขอสี่หน่อย
โอ้ สี่อีหลี ปาด คือได้
หนึ่ง สอง สามสี่
จัง
ตั้ม
ปาด
สาม
โอ้
อุ้ย สามคือกันละเด้อ หนึ่ง สอง สามจ้า
ตั้มตั้ม
ตึงตึง
โอ้
เยี่ยมโตะเด้อ
ขอสี่ โอ้
โอ้ย ศูนย์ ได้ศูนย์
ขอหยัง
ขอหยังก็ได้
สอง
หาได้สองอยู่เด้อ หนึ่ง สองจ้า ไปโลด ตึงตึง
ศูนย์จ้ะ
ศูนย์
เอามื้อแลงสิกินข้าวกับต้มไข่ซะบ่หึ เอาบ่เลี่ยน เดี๋ยวกินนำข่อยบ่
สองอยู่
โอ้
ได้สองอยู่ หนึ่ง สอง ตึง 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 ตึง
กันได้ตึงกันเนาะ
โอ้ ศูนย์ ศูนย์
แต่ว่าถ้าข้ามมาฝั่งยายเลี่ยน ถ้าได้เลขเมื่อกี้ยายเลี่ยนได้นะ
ยายเลี่ยนต้องได้อยู่แล้ว
สอง
โอ้ สองอยู่เด้อ สองอยู่เด้อ
เจ้าคือหมันแท้เจ้าเนี่ย
หนึ่ง สอง อ่ะ ตึงตึง
หากินนำเหลี่ยม
<coughs> ป้าได้สี่พะนะ
โอ้
โอ
หนึ่งสอง้สามสี่ค่ะตาม
ค่ะ เฮ้ย
โอ้บ่ได้
นิดเดียว
เราไว้โพด
โอ้
ป้า
สี่อีกแล้ว
ได้สี่อีกแล้วเฮ็ดจังไหนคือเฮ็ด
ยายแปะแล้วอ่านขีดตาสี
หนึ่ง
ได้วะ
เว้ย
สองสามสี่ตาม
หมานตะซีตะซี
เจ้าของก็เล่งสีเขาได้ไหมล่ะ
โอ้ ยมันก็ไปไว้โพด
เจ้าของว่าเล่งสีเนาะ
โอ้ยอีกแล้วสี่อีกแล้ว
สี่อีกแล้วสี่อีกแล้ว
หนึ่ง
ห่วยคือหมานสี่แท
สองสามสี่ตาม
้ แม่มันก็เบิดก้อนกันตอนตัวนี้ สี่เนี่ยนะโอ้ยสร้างได้กระถูนพะนะบัดทีว่า
สี่
แม่เนี่ยเฮ็ดเอาแต่เป็นแท้เออคือเฮ็ดเป็น
เจ้าจมยาง
เฮ็ดเป็นแท้
สามสี่
ตาม
ยายแปรเหลือหนึ่งลูกนะยายเลี่ยนยายแปร
ใกล้สิเบิดแล้วเหรียญเดียวนึง
ยายเลี่ยนได้สองจ้ะยายแปรต้องได้หนึ่งเท่านั้น
ได้สอง
ค่ะ
นะเพราะว่าเหลือหนึ่ง
หนึ่งสอง
แต่ว่าง่ายมากเลยค่ะหนึ่งอยู่ต้น
ตึงตึง
หนึ่งนี่ราคากินง่ายโอ้กินยาก เห็นบ่เสียข่อยบ่
ไม่ได้จ้า
ศูนย์
หนึ่งน่ะมันกินยาก
มายายเลี่ยนตามไม่ทัน
สี่เนี่ยนะสี่เนี่ยว้ายสี่แล้วเห็นบ่ได้สี่
ที่เห็ดเป็นอ่ะ
คือเฮ็ดเป็นวะ
เอ้ยก็เฮ็ดเป็นละเนาะหนึ่ง
โอ้
สองสามสี่
ตึงตึง
ตึงตึง
โอ้ยถึกเหลี่ยมเลยแม่ เอา
สี่เด้อสี่สี่
โอ้
สี่สี่หาได้อีหลีหนึ่ง
มาเลยค่ะยายเลี่ยน
ข่อยย่านแต่ลูกฟุกนี่ล่ะข่อยบ่ย่านเด้อความแม่น่
สองสาม สี
ข่อยบ่ย่านความแม่น
ตึงตึง
ยายแปรต้องได้หนึ่งเท่านั้นจ้ะ
ค่ะ
เฮ้ย
หนึ่ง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 หาเรียน
หาย
เฮ้ยคือบ่มาหาเรียนแน่ สี่เด้อสี่เด้อ
สี่จังไหนเจ้าของยังสอง
ห้าศูนย์
ยายเลี่ยนต้องได้
มันสิหายเฮ็ดหยัง
บ่ได้ บ่ได้ซ้ำจ้า
ยายเลี่ยนต้องได้หนึ่งหรือสองเพราะว่าลูกเหลือสอง
จ้าเอาให้ได้หนึ่งกับสอง
ข่อยมักคำบางหันในเว้าไว้ดูหาอีหยังเกาะ
หา
อีหยังเกาะ
หยัง
จำว่าได้
จำบ่ได้แล้วคำเว้าบ่ได้คิดบ่ได้
เจ้าค่อยไปเบิ่งคลิปเด้อ
ดี สองสาม
โอ้ย
สองไม่ได้นะคะเพราะว่าเหลือหนึ่งลูกยายเลี่ยนหนึ่งหรือสองก็ได้จ้ะ
โอ้สองก็บ่ได้ จ้า ฟาดก็บ่ได้ตอนแล้วฮอดสี่อ่ะ
สี่
ยายแปรจ้ะ สี่ไม่ได้
โอ้สี่ข่อยก็บ่ได้คือกัน
เอา สรุปไผ
ว้า
โอ้
ดาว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 ตึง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 
ข่อยว่าแล้ว แม่นเก่งบ่ย่านย่านฟุก
ฟุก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 แล้วฟุกฟุกฟุกแล้วตึงตึงตึง
ถามยังก็ว่าหัน
ไปลุ้นรางวัลกันเลยจ้า
ตึง
พ่ออีแม่เอ้ย
มาเลยจ้ะ
คือห่าวแท้ล่ะ
สำคัญมันอยู่ที่แบงค์พันนี่แหละ ยายเลี่ยนครั้งที่
ห่าว
ให้ได้ให้ได้จ้า
หนึ่งจ้ะ
ไป
ตามปามแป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 มมา
ได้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  เอาได้ได้ได้พันมา500 500พันมา ได้บ่ได้เบ็ดเบ็ด
เบ ก
ได้อีหลี
ยายแปรมีโอกาสครั้งเดียวนะคะ
ตึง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 
เรียนห้องให้
พันเยอะ
พันมาพันมาพันมา50 บาท ฮ้องบ่ได้
คาถาผิดสิ
มันบ่ขึ้น
นี่ครั้งสุดท้าย
จ้ะ
เลี่ยนเลี่ยน
พันมา
เอาแบบเดิมเลย ไป
มันยังอยู่ แบงค์พันยังอยู่
มันปากไว้ มันปากไว้ มันมา
เฮ้ย
บ่ได้ เออ ส่ำนี้ก็ดีแล้ว ส่ำนี้ก็ดีแล้ว